สวัสดีครับทุกคนครับ สรุปหลังเกมของบุรีรัมย์นะครับที่บุกไปเยือน Lion City Sailors จากสิงคโปร์ในศึก Shopeecup หรือว่าสโมสรชิงแชมป์อาเซียน นี่เป็นเกมในนัดที่ สี่ หรือว่านัดรองสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็เป็นเกมในสาย B ที่ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่บี้กัน สอง ทีมนะครับสำหรับกวานฮานอยของเวียดนามกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งสถานการณ์ก่อนที่จะแข่งเนี่ยกงอันถ้าเกิดว่าเจอกัวลาลัมเปอร์พวกเขาไม่แพ้เนี่ยก็มีโอกาสจบเป็นแชมป์กลุ่มสูงขณะที่บุรีรัมย์เองหน้าที่คือตามเป็นที่สองและจบให้ชัวร์แต่สุดท้ายเนี่ยสถานการณ์ในกลุ่มนี้มันสนุกมากๆนะครับคือมันกลายเป็นว่าจะมีลุ้นในการเข้ารอบกันประมาณทั้ง สามสี่ ทีมเหมือนกับสาย A ของ บี จี ปทุมการเสมอนัดนี้ของทางบุรีรัมย์ถามว่าเสียหายไหมไม่เสียหายนะครับกับสถานการณ์ที่เหลือสิบคนแล้วเล่นได้ขนาดนี้ตั้งแต่ในช่วงท้ายครึ่งแรกที่ดูก้อเนี่ยไปโดนใบแดงนะครับจากการเช็ค วี อาร์ ย้อนหลังซึ่งมันก็ฟาวจริงๆนะครับเป็นด็อกโซเพราะว่าจังหวะการจับบอลผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยมันทำให้โดนคู่ต่อสู้ฉกไปแล้วคู่ต่อสู้มีโอกาสจะถึงประตูนะครับระยะทางมันได้ก็ไม่มีทางเลือกนะครับก็เป็นการเจตนาขัดขวางจังหวะของคู่ต่อสู้ที่มีโอกาสจะหลุดไปทำประตูมันคือภาพของการทำด็อกโซที่เรียกว่าผู้ตัดสินก็ให้ได้นะครับแล้วก็พอเหลือสิบคนตรงนั้นเนี่ยบุรีรัมย์ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนวิธีการเล่นอะไรอยู่แล้วนอกจากว่าถอยลงมาเล่นเกมรับแล้วก็กระชับพื้นที่ให้มากขึ้นขณะที่เซลเลอร์เร่งไม่ขึ้นนะครับฟุตบอลช่วงท้ายดูแบบมียุบด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ เล่นแบบสถานการณ์คือบุรีรัมย์ชัดเจนว่าพวกเขาหนึ่งคะแนนก็น่าพอใจส่วนเซลเลอร์ถ้าเกิดว่าพวกเขายิงไม่ได้โอกาสตกรอบสูงคือยังมีความเป็นไปได้ที่จะเข้ารอบนะครับแต่มันก็ยากเหมือนกัน คราวนี้สิ่งที่เราจะคุยกันต่อก็คือว่าบุรีรัมย์จะต้องกลับมานะเตรียมงานของตัวเองเพื่อเล่นในศึกไทยลีกแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปแก้มือใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมันก็เตะติดแล้วนะครับเดี๋ยวเว้นอาทิตย์หนึ่งก็ต้องกลับไปแข่งขันแล้วสิ่งที่ทำได้นะครับในตรงนี้ก็คือนัดสุดท้ายก็เจอกับทางกัวลาลัมเปอร์เล่นในบ้านตัวเองมีข้อดีอยู่คือโปรแกรม นัดที่เป็นเกมสำคัญสำคัญเนี่ยยังมีโอกาสได้เล่นในบ้านซึ่ง สถานการณ์ต้องชนะสถานเดียวนะครับเพื่อลุ้นในการเข้ารอบเป็นมุมที่น่าสนใจมากๆนะครับในเกมนัดสุดท้ายเพราะว่ามันตกได้หมดเลยนะครับซึ่งกัวลาลัมเปอร์ก็มีโอกาสนะครับหรือแม้แต่บุรีรัมย์ หรือแม้แต่บอร์เนียวเองด้วยก็เป็นเกมที่สนุกและก็น่าติดตามมากๆส่วน จังหวะที่ถามว่าบุรีรัมย์ทำไมเล่นแล้วถึงดูครึ่งหลังไม่กล้าบุกกล้าใส่ผมว่าถ้าเราเห็นสถานการณ์ของสิบคนเราก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า ต้องไม่เสียไว้ก่อนแล้วก็โอกาสในการโต้บางครั้งนานๆที่มันจะมาครับพอนานทีมาเนี่ยปริมาณผู้เล่นด้านบนมันไม่เพียงพอที่จะใช้ในจังหวะการสวนกลับเพราะว่าเซลเลอร์เขาเบี้ยอย่างน้อยยืนมาเนี่ยก็สามคนบุรีรัมย์เต็มที่มีเต็มที่สองคนนะครับหลายจังหวะก็เป็นบิสโซลี่มากกว่าที่ต้องยืนโดดเดี่ยวเพียงคนเดียวนะครับอยู่ในพื้นที่ของทางเซลเลอร์ส่วนคนอื่นๆก็ถือว่าจัดการเกมรับได้ดีมากๆนะครับนิ่งพอแล้วก็ต้องชม ฉัตรชัยบุตรพรหมซึ่งผมว่างงเหมือนกันนะว่าเซฟไปโห สามสี่ ครั้งในช็อตสำคัญแต่กลายเป็นว่า Man of the Match เนี่ยเป็นของทางแม็กซิมเลสแตงถามว่าให้ได้ไหมก็ให้ได้เพราะว่าเลสแตงก็มี จังหวะในการทำเกมรุกแบบเต็มๆให้กับเจ้าบ้านเซลเลอร์เลยนะครับแต่ถ้าฉัตรชัยไม่เซฟเนี่ยคือ ไม่มีทางที่บุรีรัมย์จะได้หนึ่งคะแนนกลับมาในเกมนี้ก็กลับมาสู้ลุ้นกันใหม่แล้วก็ตามเชียร์กันได้นะครับทั้งสองทีม บี จี และก็บุรีรัมย์ผ่านการถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ